แล้วปัญหานั้น
โอเคกันนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะ
ยาวอย่าง ภาครัฐทำสัญญาไว้เดิม
ช่องเหมือนเดิ
ก่อนที่รัฐบาล
มเหมือนเดิมไม่
ช่วย
เคยเปลี่ยน
เราต้องให้เวลากับเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็
มอบ นโยบายการเจรจากับเอกชน
อืม
นะต้องคุ้มค่าที่สุดนะครับ
มันมาทำอะไรมากนะครับ
มองอย่างเดียว
อืม
ช้าแล้วเพื่อไว้
เดี๋ยวจะมาสอน
ประชาชนนะครับ
โหลด
รัฐจะต้องไม่เสียเปรียบ
จี ที เอ ใน
เราทำเอง
ภาคห้า จี ที เอ บางอันใน
ก็ไม่
Android นะ
การเสียหายต่อไปนะครับที่ส่วนตัว
นะ
ที่นะครับ
เดี๋ยวเราผมจะบอกวิธีการเข้านะครับ
มาบ้านสัญญาไม่ไว้ใจทำ
อืม
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะครับต้องไปทำ
พิมพ์เข้าไปใน Google แต่
ทำไป
เรียกว่า G
ทั้งนี้สังคมไทยควรเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ไว้ใจคน
T A เว้นห้าแล้วก็เว้น
ไว้ใจคณะทำงาน
A
รัฐบาล
P
เราพยายามจะแก้ไขนะครับ
K นะครับเออ
ข้อบกพร่องต่างๆนั้นจะต้องเป็นบทเรียน
เข้าไปนะอ่าฮะ
นำไปสู่การปฏิรูป
นะเออคลิกไปที่อันแรกนะ
นำสู่การ
อันแรกเลย
พัฒนาตามแผนพัฒนา
อันแรกนะ
เศรษฐกิจแห่งชาติ
อืมไม่ต้องแปลภาษาไม่ไม่ต้องมันนะไม่ต้องช่างมันนะ
วางไว้ แผนต่อไปนะครับ ทางการ ตามแผนงานตาม
ให้คุณผู้ชมเลื่อนไอ้ตรงนี้
ต่างๆ ทำให้ครบวงจร
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงพวกเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ
เฉพาะต้นทางแล้วก็ปลายทางกลาง ก็
ให้คุณมาที่นี่ครับนี่
บาททั้งหมดนะ แก้ให้กันไป
เนี่ยเนี่ยนี่ฮะตรงสามอันเนี้ยครับ
อย่างก็สำเร็จครับ ครับ
แล้วให้คุณกดอันแรกครับ
เราอยากไปต่อต้าน พยายามทำทุกอย่าง
ห้ามไปกดสามตัวนี้นะ
โดยไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ผมก็ไม่รู้ว่ากดแล้วขึ้นอะไรแต่ผมรู้ว่าต้องไปกดอันแรก
ขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับรัฐวิสาหกิจ
อ่าแล้วให้คุณคลิกโหลดเลยนะครับ
ภาคแรงงาน สิทธิมนุษยชนต่างๆนั้นช่วย
ผมไม่โหลดนะเพราะผมโหลดแล้วเนี่ยครับโหลดแล้วโหลดแล้วก็ให้คุณไปโหลดกันได้นะ
ตาม ข้อ ในการทำงานของ รัฐบาล ต่อไปด้วยนะครับ
ลองดู
เพื่อความเป็นธรรม
มันแน่นอนครับ ผมลองเล่นดูแล้วแล้วผมเปิดลบครับ
ไม่เปรียบแปลงกันเลยมันก็เกิด
อ่าวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ขัดแย้ง ก็